สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพุธที่ หก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ วันพุธที่ สาม สัปดาห์ที่ สาม ในเทศกาลมหาพรตนะครับ วันนี้เป็นบทอ่านจากหนังสือถึงอัลโตริกัส นักบุญเทโอฟิลุสแห่งอันทิโอกเขียนไว้นะครับ เป็นหัวข้อบอกว่าเป็นบุญของผู้มีใจบริสุทธิ์เหตุว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้าจำคุ้นเคยนะนี่ก็เป็นบทลาภแปดประการหรือบทเทศบนภูเขานั่นเองก็บอกว่า ถ้าท่านกล่าวว่าจงแสดงพระเจ้าของท่านให้ข้าพเจ้าเห็น ข้าพเจ้าจะบอกกับท่านว่าจงแสดงข้าพเจ้าเห็นสิว่าท่านเป็นคนชนิดใด แล้วข้าพเจ้าจะแสดงให้ท่านเห็นพระเจ้าของข้าพเจ้า จงแสดงข้าพเจ้าเห็นสิว่าตาของจิตใจ เห็นได้ไหม และหูของดวงใจได้ยินหรือไม่ เป็นเช่นนี้แหละ คนที่สามารถเห็นกับตาและของร่างกายย่อมรู้สิ่งที่เป็นมาในชีวิตของโลกนี้เขารู้สิ่งต่างๆที่แตกต่างกัน เขาแยกความสว่างและความมืด ดำและขาว น่าเกลียดและน่าดู สละสลวยและขี้ริ้ว ได้สัดส่วนและไม่ได้สัดส่วน เกินและขาด เป็นเช่นเดียวกับเสียงที่เราได้ยิน มีเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงไพเราะ เป็นเช่นนี้ เราจะได้ยินหรือเห็นพระเจ้าได้มากน้อยเพียงไรกับหูและของดวงใจและกับตาของจิตใจนั้นก็สุดแต่ สมรรถภาพของหูและตาของเรา คนที่เห็นพระเจ้าได้ต้องมีสมรรถภาพที่จะเห็นและเปิดตาจิตใจของตนอยู่ ทุกคนมีตา แต่บางคนมีตาที่ถูกบดบังอยู่ในความมืด ไม่สามารถเห็นแสงสว่างของดวงอาทิตย์ เหตุที่คนตาบอดไม่สามารถมองเห็นนั้นไม่ใช่เนื่องมาจากดวงอาทิตย์ไม่ฉายแสง แต่สาเหตุที่มองไม่เห็นนั้นเพราะตัวเองและเพราะตาของตัวเอง ในทำนองเดียวกันท่านมีตาในจิตใจ แต่มันถูกบดบังในความมืดเพราะบาปและกิจการชั่วร้ายของท่าน วิญญาณของท่านต้องใสสะอาดหมดจดอย่างกระจกเงาที่กำลังฉายแสงสะท้อน สมมุติว่ามีฝุ่นฝ้าในกระจก เราก็จะมองหน้าตาของเราในกระจกไม่เห็น ทำนองเดียวกัน คนที่มีบาปไม่สามารถเห็นพระเป็นเจ้า แต่ถ้าท่านอยากจะท่านก็หายจากโรคนี้ได้ จงมอบตัวของท่านแก่นายแพทย์และเขาจะเปิดตาของจิตใจและดวงใจของท่าน ใครหรือเป็นนายแพทย์ผู้นี้ เป็นพระเป็นเจ้าเองผู้ทรงรักษาและประทานชีวิตให้ โดยพระวจนะและพระปรีชาญาณ พระองค์ได้ทรงเนรมิตสากลจักรวาล เพราะ โดยพระวจนะพระองค์ได้ทรงสร้างท้องฟ้า และโดยพระจิตทรงตั้งกระบวนการต่างๆของท้องฟ้า พระปรีชาญาณของพระเจ้านั้นยอดเยี่ยม พระเป็นเจ้าโดยพระปรีชาญาณทรงสร้างโลกโดยสติปัญญาทรงจัดระบบในนภาอากาศ โดยความรอบรู้ของพระองค์ความลึกล้ำได้ถูกทำลายไปและเมฆได้ไหลรินน้ำค้างออกมา ถ้าท่านเข้าใจข้อนี้และพยายามเจริญชีวิต ในความบริสุทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ความยุติธรรมท่านก็สามารถเห็นพระเจ้าและก่อนอื่นหมดความเชื่อและความยำเกรงพระเจ้าต้องมีบทบาทที่หนึ่งในดวงใจของท่านแล้วท่านจะเข้าใจความหมายต่างๆอย่างทะลุปรุโปร่งเมื่อท่านได้ทิ้งความรู้ตายและสวมใส่ความไม่รู้ตายท่านจะเห็นพระเป็นเจ้าตามสัดส่วนแห่งบุญกุศลของท่านเมื่อพระเป็นเจ้าได้ทรงยกเนื้อหนังของท่านขึ้นสู่ความไม่รู้ตายพร้อมกับวิญญาณแล้วเมื่อกลับเป็นผู้ไม่รู้ตายท่านจะเห็นพระองค์ผู้ทรงชีวิตหากท่านมีความเชื่อในพระองค์ตั้งแต่เวลานี้ครับพี่น้องก็เป็นบทเทศหรือว่าบทอ่านข้อแนะนำข้อคิดที่ดีทีเดียวที่เราได้ฟังก็เราจะเห็นในที่นี้เปรียบเทียบตาของร่างกายคือตาของเราเนี่ยนะกับตาของจิตใจเพราะฉะนั้นตากายกับตาใจเนี่ยมันก็ต่างกันนะร่างกายนั้นก็มองไม่เห็นสิ่งต่างๆไม่ใช่เพราะสิ่งต่างๆนั้นไม่มีอะไรนี่ก็เปรียบเทียบว่า ตานั้นไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างอะไรได้ ไม่ใช่เพราะแสงสว่างไม่มีไม่ใช่เพราะดวงอาทิตย์ไม่มีแต่เพราะว่าตามองไม่เห็นเพราะตัวของเราเองตาของเราเองฉันใดฉันนั้นในแสงสว่างในความรักของพระเจ้าตาของจิตใจก็เหมือนกันก็จะมองไม่เห็น พระเมตตาความรักของพระองค์จะไม่เห็นพระเป็นเจ้าถ้าสมมุติว่า ตาของจิตใจนั้น มืดบอดไปถูกบดบัง ด้วยบาปด้วยความผิดด้วยสิ่งที่ไม่ดีต่างๆดังนั้นเองพี่น้องจึงเป็นคำแนะนำที่เราจะต้องทำให้ตาใจคือหัวใจของเรานั้นเปิดต้อนรับ ให้พระเจ้านั้นเข้ามาในชีวิตของเราให้ได้นะเช่นเดียวกันก็เปรียบเทียบเหมือนหูเหมือนกันหูที่ได้ยินเสียงต่างๆนั้น ไม่ใช่เสียงไม่มีเสียงก็มีอยู่แล้วเสียงพระเจ้าเสียงธรรมชาติเสียงอะไรก็มีอยู่แล้วแต่หูของเราธรรมชาติที่ที่มัน ไม่ได้ยินเพราะว่ามันหูของเรามันไม่ดีเองนะจะไปโทษอย่างอื่นไม่ได้โทษสิ่งอื่นไม่ได้ แล้วพระองค์ก็บอกว่าเนี่ยให้เราได้เปิด เปิดหูของเราที่จะฟังเสียงของพระเจ้าอย่าให้เสียงของสิ่งอื่นนั้นมาทำให้หูของเรานั้นไม่ได้ยินหรือบอดมืดไปหรือว่าหูไม่ได้ยินสิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงตรัสทรงบอกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในความเป็นจริงในชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยเราก็มีชีวิตเจริญชีวิตของเราไปแต่ละวันเนี่ยก็ไปทุกๆวันด้วยความเชื่อด้วยความรักในพระเป็นเจ้าทำความดีเราก็รู้ว่าทำความดีคืออะไรพระเจ้าสอนอะไรพระเยซูสอนอะไรเราก็รู้แต่สิ่งสำคัญก็คือเราได้กระทำก่อให้เกิดกิจการต่างๆในชีวิตประจำวันของเรามากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างมหาพรตก็ขอเรามีกำลังใจที่จะทำให้ ตาใจของเรานั้นเปิดต้อนรับเสียงของพระเจ้า หูของเรานั้นเปิดฟังเสียงของพระองค์นะครับ และเราก็จะสามารถมีชีวิต เจริญชีวิตในหนทางที่ดีที่ถูกต้องและดำเนินชีวิตเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซู ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด